สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพามากินอะไร
ปิ้งบนถัง
ปิ้งบนถังช้าหน่อย
ที่
อร่อย
ไปดูช้าหน่อยอร่อยปึ๊บ
ไปครับ นี่ปิ้งบนถังช้าหน่อยอร่อย ดูครับพี่กำลังกำตั้งร้านเลยครับ
ยังนะครับ
<laughs> ช้าหน่อยแต่อร่อย <laughs> ให้มาอ่านกันเองครับ ทางนี้แถวไหนครับพี่
อยู่ชะอำเหนือครับ
อยู่ชะอำเหนือนะครับ วิ่งตรงมาเลยครับ แล้วก็เปิดขายทุกวันเลยพี่
แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ แวะมาตำกันได้เลยครับ ไปครับ รอย่างกัน เดี๋ยวมาลุยกันครับ เลือกครับ เลือกครับ
โอเคก็เอาตะกร้าอ่ะคนละตะกร้า
พ่อน่ารู้ใจนะไส้กรอก
ไม่พอ
อันนี้จะเป็นหมูเนื้อแดงหมักนุ่มนะครับ อันนี้เป็นหมูหวานสูตรร้านครับ อันนี้สามชั้นพริกไทยดำ
นี่ ไม้ละ10 บาท
ครับ
เนื้อ15
อันนี้หมู
กุ้ง15ครับ
กุ้งก็15
อันนี้
แต่ว่าอย่างอื่น10 บาท โอ้โหแล้วก็
เพราะว่าต้องครก
signature ครับ ก็คือ ปิ้งบนถังครับ โอ้ถล่มเละครับ ตอนนี้เอากระเจี๊ยบ <laughs>
ถึงไหม กระเจี๊ยบอันนึง เอออันนึง เออดูนะ
ไปครับ ให้พี่กับปิ้งครับ ไปส่ง
ให้พี่เขาปิ้ง
ย่างได้ปะ
ฮะ
ย่างได้ปะ
ปิ้งเขาเขียนว่าปิ้ง
อ๋อ ย่างไม่ได้นะ
ย่างไม่ได้ปิ้ง
ย่างไม่ได้ต้องปิ้ง โอเค
ปิ้ง
ที่มาของปิ้งบนถัง นี่ ย่างกันร้อนๆแล้วครับ พี่เขามีเก้าอี้ให้นั่งกินด้วยครับ ครับ ก็รอพี่ปิ้งอยู่ครับ เดี๋ยวมาชมความอร่อยกันครับ กลิ่นหอมเลยครับ บรรยากาศโต๊ะนั่งชิลๆเลยครับ ก็รอพี่เขาย่างแล้วก็ซื้อน้ำอะไรมากินได้ครับ ชิลๆเลยครับ ริมทะเล ฝั่งเหนือ ชะอำครับ นี่มาแล้วครับพี่ครับ
เอ
นี่เซตแรกนะครับ
๊ ดูของจริงอ่ะ ไม่รู้
โอ้ย
ปลานะ
โอ้ย โอ้ย ไม่รอกันเลย โอ้ยปลา
อืม
เป็นไง
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากนะ
ไม้แรกก็ชาลิ้นเลยอ่ะ
โอ้โห ขึ้นสมอง สมองโล่งอ่ะ จริงๆ
อันนี้หมูหมัก
ใครเป็นไอ้นี่นะ ไมเกรนนะ กินวาซาบิกับกินไอ้เนี่ย ไอ้เขาเรียกหม่าล่าเนี่ย
หม่าล่า
โอ้โห
อร่อยคืนนี้
เด็ดไหม
อ๋อ
ไปครับ ลุยกันครับ นี่ครับ ซี่โครงไม้ละ10 บาท
อื้อหือ
มันนุ่ม มันไม่กินที่ร้านนี่เหมาะว่ะ
เป็นไงมั่ง
เหมาะจริง นุ่มมาก
อร่อย เด็ดไหม
ดูข้าวโพดเลย ข้าวโพด10 บาทอะ
โอ้โหให้เยอะมาก
ได้3ชิ้นอ่ะ
อืม
แล้วดูเลย
มีกระเจี๊ยบด้วยนะ
นี่เซตแรกนะ
ใช่เดี๋ยวรอเซตสองก่อนอันนี้กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบก็ 10 บาท
เซต 2มาแล้วครับ พูนจานเลยครับ
เดี๋ยวค่อยคิดครับ
อ๋อค่ะ
ผมจะคิดให้นะ
<laughs> ครับผม
แล้วหนูเก็บไม้ไว้เล่นจานนะ
ที่สองมาโอ้โหนี่เอาแบบเผ็ดปานกลางนะแต่อร่อยอ่ะ มันเขาเรียกเป็นไง
อืม บรอกโคลีทำนุ่มมาแล้ว
เด็ดเลยอ่ะ เด็ดมากนี่ครับบทสรุป ไม่รู้กี่ไม้แต่ว่าอร่อย เป็นไงรสชาติ
อร่อย อร่อยจ้าจ้า
น้ำมูกน้ำลายไหลอ่ะ <laughs> เป็นไงลูกสาว
ใช่
เต็ม10
50
เด็ดจริงนะหมูนุ่มมาก โอเคครับวันนี้ก็สหายเท่าก็ฝากด้วยครับนี่ครับ ช้าหน่อยอร่อย ปิ้งบนถังครับอยู่ชะอำฝั่งเหนือครับนะครับเปิดปิดก็ตั้งแต่5 โมงเย็นครับ ก็ปิดน่าจะมีสัก 4-5 ทุ่มครับ นี่ครับปิ้งบนถัง